หากคุณกำลังมองหาที่พักในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีวิวภูเขาธรรมชาติสวยๆ และความเงียบสงบ ผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ Hotel Pilatus Kulm บนยอดเขาพิลาทุส โดยการเดินทางของเราในครั้งนี้จะเริ่มต้นจากสถานีพิลาทุสบาเนนซึ่งอยู่ห่างจากลูเซิร์นเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น และสำหรับแขกที่เข้าพักค้างคืนบนยอดเขาแห่งนี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลกระเป๋าเดินทางนำใส่ขบวนรถไฟให้กับเราเพื่อความสะดวกสบายด้วยนะครับ และสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าพักบนยอดเขานี้ก็จะได้ถูกเรียกขึ้นขบวนรถไฟเป็นกลุ่มแรก จึงทำให้เรานั้นได้นั่งด้านหน้าสุดของขบวนรถไฟเพื่อชมวิวสวยๆตลอดการเดินทาง และความน่าตื่นเต้นของรถไฟขบวนนี้ก็คือ เป็นรถไฟฟันเฟืองที่มีความชันมากที่สุดในโลกด้วยนะครับ และการเดินทางนี้ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น จากสถานีด้านล่างจนขึ้นมาถึงยอดเขาพิลาทุสครับ หลังจากเราทำการเช็คอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็พาไปดูห้องพักกันบ้างนะครับ เป็นโรงแรมระดับสี่ดาวที่การตกแต่งนั้นเป็นแบบสไตล์คลาสสิกผสมโมเดิร์น และในส่วนของที่พักที่นี่ก็จะมีหลายประเภท ขนาดและสไตล์การตกแต่งของแต่ละห้องก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย อย่างห้องที่ผมพักเนี่ยขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตารางเมตร ห้องพักทุกห้องไม่มีแอร์นะครับ เพราะอากาศเย็นตลอดทั้งปี แต่จะมีฮีเตอร์ มีห้องน้ำในตัว และที่สำคัญมีหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถเปิดรับวิวชมธรรมชาติได้ นอกจากนั้นก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่และเส้นทางเดินเล่นบนยอดเขา ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศการพักผ่อนแบบเดิมๆ แนะนำว่าต้องมาลองพักที่นี่สักคืนครับ เพราะที่นี่คือที่พักบนยอดเขาที่คุณจะไม่มีวันลืม